เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร ของเด็ดวันนี้นะคะโนพาคุณผู้ชมมาช็อปสินค้าชุมชนกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะใครที่ชอบทานปลาส้มปลาดุกร้านะคะวันนี้เตรียมช็อปกันได้เลยเพราะว่าเราพามาที่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปบ้านทับชันนะคะอยู่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่สำคัญทำสดใหม่กันแบบวันต่อวันด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราใช่ไหมคะพี่คำ
ใช่ค่ะ
หลักๆก็จะมีปลาดุกล้าปลาส้มบ้านเราเรียกอะไรคะ
ค่ะ แล้วก็ ปลาเปรี้ยวค่ะ
ปลาเปรี้ยวอ่าแล้วก็อันนี้
ค่ะใช่ เป็นปลาใส่อวนค่ะเป็นหรือว่าไปเป็นปลาข้าวคั่วใช่ค่ะ
ปลาใส่อวนก็คือ เป็นเหมือนปลาส้มแต่ว่ามีข้าวคั่วคลุกอยู่มีน้ำพริกด้วย
ค่ะ
ของกลุ่มเรานี่เริ่มมีการแบบทำเป็นกลุ่มจริงจังนี่นานแค่ไหนแล้วคะ
กลุ่มเนี้ยคือก่อตั้งมาแล้วตั้งแต่ปี หกสาม
อ่า
นะคะ แล้วก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยนะคะ จนกระทั่งได้สูตรที่ลงตัว แล้วก็ เอ่อ นำออกสู่ท้องตลาดนะคะค่ะจริงๆแล้วที่เนี่ยนะคะ
ค่ะของกลุ่ม
ก็ติดอยู่กับแม่น้ำตาปีแล้วก็ชาวบ้านที่เนี่ยบางส่วนเนี่ยก็คือทำเรื่องของการประมง
อ่า ค่ะ
นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราขายตัวสดเนี่ย
อืม
มันจะค่อนข้างที่จะไม่มีราคา
ค่ะ
นะคะ เราก็เลยโดยเฉพาะคนที่เนี่ยคือเป็นคนไทยทรงดำอยู่แล้วแล้วก็จะมีภูมิปัญญาในเรื่องของการถนอมอาหาร
อื ม ค่ะ
ไว้รับประทาน แล้วก็เลยปรับปรุงสูตรมานะคะ จนกระทั่งได้มาเป็นสูตรในปัจจุบันนะคะค่ะ
อืม คือกลุ่มนี้นะคะต้องบอกว่าบรรยากาศดีอยู่ใกล้แม่น้ำตาปีแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นชื่อแบรนด์ของเราก็คือปอปลาตาปี
ปอปลาค่ะ
ทอดออกมานะคะให้ดูเลยตอนทอดหอมมากทอดออกมาเรียบร้อยอันนี้ปลาดุกล้าปลาใส่อวนแล้วก็อันนี้เป็นปลาส้มหรือว่าปลาเปรี้ยวหนูขอกินกับข้าวได้ไหม
ได้เลยค่ะ <laughs> เตรียมข้าวไว้แล้วค่ะ
<laughs> โอเค เราจะเริ่มชิมจากปลาดุกร้าก่อนนะคะนี่โอ้ขอบขอบนี่แจ่มเลยค่ะ
ค่ะ มันกรอบ
ตรงขอบนี้มันจะกรอบๆเนาะ
มันจะไม่หวานมากนะคะ
อืม
มันจะมีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าเรา
อืม
เราใช้กระบวนการหมักเป็นหมักสดอะค่ะ แล้ว อ่า เนื้อปลาเนี่ยมันก็จะนุ่ม เพราะว่าปลาดุกของเราเนี่ยเราจะเลี้ยงในบ่อดิน จะคัด อ่า อายุปลาเลยนะคะ ช่วง อ่า อายุปลาสี่เดือนนะคะ เนื้อมันจะนุ่มแล้วก็ไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปอะนะคะ การตากของเราเนี่ยเราจะใช้กระดาษซับมัน
อืม
ห่อตัวปลาทุกครั้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า น้ำมันจากตัวปลาเนี่ยมันก็จะไม่ออกมาให้ ให้มันมีกลิ่นเหม็นสาบอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กลิ่นทอดมันจะเป็นกลิ่นแบบหอมออกหวานหวานมันไม่ได้หอมแบบว่าตุตุมันไม่ได้เหม็นเป็นเป็นตุเนาะ
อ่าใช่
แล้วก็เนื้อปลานะคะเนื้อปลาคือมันไม่แบบ ยุ่ยยุ่ยขุยขุยอ่ะ
ค่ะ
เนาะคือถามว่าเค็มเพราะว่าปลาดุกร้ายังไงก็ต้องเค็มอยู่แล้วถูกไหมคะซึ่งกินกับข้าวนี่คืออร่อยเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบของเราที่เราใช้อะค่ะ อ่า น้ำตาลเนี่ยเราใช้น้ำตาลไม่ขัดสีนะคะ เป็นน้ำตาลอ้อยจากธรรมชาติเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมมาก
ค่ะ
ถังที่เราใช้ ใช้ในการหมักอะนะคะ เราก็จะใช้โอ่งมังกรนะคะ กลิ่นมันก็จะไม่เปลี่ยนนะคะทีนี้รสชาติอาหารนะมันก็จะไม่ผิดเพี้ยนไปอะ
ค่ะ เดี๋ยวเอาอะไรต่อดีปลาส้มค่ะ
เอาเป็นเป็นปลาส้มนะคะ
ปลาส้มหรือว่าปลาเปรี้ยวแต่อันเนี้ยตอนตอนทอดอะค่ะเห็นแม่เขาจะมีคลุกคลุกแป้งนิดนึง
ค่ะปลาส้ม ใช่ค่ะทอดเนี่ยมันก็จะไม่แตกนะคะ มันก็จะออกมาเป็นชิ้นที่สวยงาม
อืม ไม่ อันนี้จะใช้เป็นปลา
อันนี้เป็นปลาจีนเป็นปลามีเกล็ดนะคะ
ปลาจีน ถุงนึงจะมีประมาณสองชิ้น
สองชิ้นค่ะ
นะคะแบบนี้อืม
ทานคู่กับหอมแดง พริกสด
รสชาติเขาจะต่างจากปลาดุกล้าเนาะคือปลาดุกล้ามันจะเค็มแล้วก็เหมือนจะมีหวานนิดนึงแต่ว่าปลาส้มนี่คือเปรี้ยวเค็ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เปรี้ยวเค็ม
แล้วก็เป็นปลาส้มที่เนื้อแบบแห้งนิดนึงนะคะเนาะ
ค่ะ
อร่อยมากกินกับหอมแดงเข้าไปเมื่อกี้แจ่มมากค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยปลาใส่อวน
ด้วยเป็นปลาใสอวนนะคะ ปลาใสอวนเนี่ยมันก็จะต่างจากตัวปลาส้มนะคะ ตรงนี้เราจะใช้ข้าวคั่วนะคะ แล้วข้าว ข้าวคั่วของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นข้าวเหนียวนะคะ เพราะทีเนี้ยการ
อืม
การใช้ข้าวเหนียวเนี่ยมันจะหอมนะคะ ปลาใสอวนเนี่ยมันจะกรอบนอกนะคะ แล้วก็จะนุ่มข้างในกัน
อวนภาษาใต้คือ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วอ่า
ใช่ค่ะ ข้าวคั่ว
ใส่อวนนี่ก็คือหมายถึงใส่ข้าวคั่วนะคะ
ค่ะ
เราต้องทอดแบบไหนเพื่อไม่ให้มันแบบไหม้หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่เชียว
ต้องทอดไฟกลางนะคะแต่ตัวปลาข้าวคั่วเนี้ยเราไม่ต้องผสมแป้งนะคะ
อ่า
เพราะว่ามันจะเคลือบด้วยข้าวคั่วอยู่แล้ว
ค่ะ มีหอมกับพริกนิดนึง
อ่ามีหอมพริกค่ะ
หอมอืม
กรอบจะได้ยินเสียงเลยนะคะ เวลาทาน อร่อยนะคะ
กรอบมากปลาใส่อวนเนี่ยนะคะความเปรี้ยวเค็มเนี่ยเหมือนกับปลาส้มหรือว่าปลาเปรี้ยวเลยแต่ว่าความอร่อยของเขาที่ต่างกันคือมันกรอบหนังปลามันจะกรอบไปกับพวกข้าวคั่วที่เขาแบบคลุกมานะคะอร่อยทั้งสองแบบปลาใส่อวนมันกรอบเค็มเปรี้ยวเด็ดเลย
ทางกลุ่มเขาว่าเขาจะใช้แบบเทคนิคในการซีล ถ้าเราซีลสุญญากาศเนี่ยข้าวคั่วมันจะฝังลงไปในเนื้อปลาค่ะ
อืม
เวลาทอดเนี่ยคือมันจะทอดง่ายมากแล้วค่ะ
ค่ะ มาชิมน้ำพริกกันบ้างนะคะจะเริ่มจากแบบแห้งๆก่อนก็คือปลาส้มทรงเครื่อง
ค่ะ มาจากตัวนี้เลยอะค่ะใช่ค่ะ
เอามาจากตัวนี้เลยเนาะ
พอความเปรี้ยวมันได้ที่เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยจะไม่นิยมรับประทานละ
อ๋อหมายถึงถ้าเปรี้ยวเกินและ
เปรี้ยวเกินนะคะ
นานเกินเหมือน
มันจะพ้นขีดของความอร่อยค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ย อ่า มันเหมาะที่จะนำมาเป็นตัวน้ำพริก เรียกอีกแบบนึงก็คือเป็นผงโรยข้าวนะคะ ตัวเนี้ยมันคือไม่ได้ใส่สารกันเสียเลย
อ๋อ
อยู่ได้สามเดือนนะคะ
ค่ะ เห็นบอกว่าของเราเนี่ยอย่างพวกปลาส้มปลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีวางวางตามหลายๆจุดในสุราษฎร์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เรามีตัวแทนอยู่ สามร้อย สามร้อยตัวแทนนะคะ
อืม
แล้วก็ยี่สิบ
อ๋อ
วันเนี่ยเราก็จะทำการสับเปลี่ยนสินค้าเพื่อที่จะเราได้เก็บตัวที่มันเปรี้ยวเกินเนี่ยคือกลับมา แล้วเราก็กลับมาแปรรูปอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็วางตัวใหม่
ค่ะ
ทีนี้เราเอามาทอด ทอดเสร็จแล้วเราก็เอามาผ่านตู้อบลมร้อนในการไล่น้ำมันนะคะอันนี้ก็ใส่
อืมเนื้อปลามันก็จะแห้งขึ้นแล้วก็กรอบขึ้น
แห้งค่ะ แห้งแล้วก็กรอบ
ค่ะมีหอมเจียวมีใบมะกรูดนะคะ
ค่ะ มีหอมเจียว มีใบมะกรูดมีพริกป่นค่ะ
มีพริก ค่ะ กรอบแล้วก็ออกเค็มๆเปรี้ยวๆมีความหวานนิดหน่อยอร่อยมากอันนี้คลุกข้าวได้นะคะแล้วก็ไม่ได้เผ็ดเกินตัวนี้บ้างดีกว่าอันนี้จะเป็น
ค่ะ ตัวนี้เป็นเปียก
แบบเปียกเนาะเป็นน้ำพริก
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาดุกล้านะคะ
อ่า
อ่า ตัวนี้เป็น เป็นวัตถุดิบตั้งต้นนะคะก็คือแปรรูปมาพร้อมรับประทานนะคะ
ค่ะ
ในจำนวนหนึ่งกระปุกเนี้ยก็จะได้ปลาดุกเนี้ยเท่ากับแพ็คหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ใส่กับสมุนไพร
อืม หนูว่าถ้าเราไม่รู้ว่ามันคือเอาปลาดุกร้ามาทำมันเหมือนปลาร้าบอง
อืมใช่ค่ะ
ของทางอีสานแบบนั้นเลยค่ะรสชาติคือแบบเอ่อถึงเครื่องสมุนไพรแล้วก็มีกลิ่นของพวกแบบตะไคร้อะไรแบบเนี้ยแบบนั้นเลยแล้วก็จัดจ้านค่อนข้างเผ็ดแต่อร่อยมากแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นแบบกลิ่นคาวกลิ่นอะไรแบบเนี้ยคือมันเหมือนปลาร้าบองอะในความรู้สึกหนูนะแต่ว่าผัดสุกเนาะผัดสุก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะผัดสุกค่ะ สุกหมดทุกอย่าง
แบบนี้เราเก็บได้นานแค่ไหนอะคะพี่คำ
ตัวนี้เก็บได้สองเดือนนะคะค่ะ
ใครสนใจก็กระปุกละห้าสิบบาทเนาะอันนี้ก็กระปุกละห้าสิบอันนี้ก็ห้าสิบเหมือนกัน
ห้าสิบบาท ค่ะ อันนี้เป็นปลาส้มนะคะ
ปลาส้มก็คือตัวนี้ที่เราบอกว่ามันเปรี้ยวเกินไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำพริกปลาส้มนะคะ อันนี้เนื้อปลาชัดกินสมุนไพรเนี่ยปลาดุกร้านนี่นำมาก่อนแต่อันเนี้ยความ
ค่ะ
ความเป็นเนื้อของปลามันมันมันชัดกว่า
ค่ะ
รสชาติก็คือจัดจ้านเพราะว่ามีเผ็ดมีเค็มแล้วก็เปรี้ยวตามนิดหน่อยเนาะแต่ไม่มีหวาน
ค่ะ
เอาให้หมดจานเลยนะคะ
ข้าวแห้งเลย
อร่อยมาก อืมเป็นการรีวิวสินค้าที่ข้าวหมดจานเลยนะคะรอบนี้คือกินน้อยอร่อยมาก
ค่ะ
เนาะทุกอย่างเลยย้ำอีกทีราคาคือห้าสิบบาททุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาส้มนะคะหรือว่าปลาเปรี้ยวอันนี้นะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทเป็นราคาที่ไม่รวมส่งนะคะใช้ปลาจีนนะคะแล้วก็ตัวนี้ใช้เนื้อปลาจีนเหมือนกันนะคะก็คือปลาใส่อวนนะคะอร่อยมากส่วนปลาดุกร้าปลาดุกร้ามีสองไซส์เดี๋ยวน้องหยิบให้ดูเนาะนี่อ่ะอันนี้ที่เราเห็นเหลืองๆนี่คือมันเขาถูกไหมคะมันในตัวเขาแพ็คสองตัวนะคะจะอยู่ที่ห้าสิบบาทไม่รวมส่งแต่ว่าถ้าอยากกินไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแพ็คสามตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทราคาไม่รวมส่งนะคะส่วนน้ำพริกนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาเปรี้ยวนะคะน้ำพริกปลาดุกร้าหรือว่าปลาส้มทรงเครื่องแบบแห้งๆกรอบๆอันนี้ก็กระปุกละห้าสิบบาททุกอย่างนี้จะเป็นราคาไม่รวมส่งแล้วก็สามารถเก็บได้ถึงสองเดือนถ้าเราเข้าตู้เย็นเนาะ
ค่ะมันจากเนื้อปลา ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจนะคะอยากสั่งซื้อสินค้าของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปบ้านทับชันเนาะอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะติดต่อได้ตามเบอร์ที่เราขึ้นไว้ให้หรือเข้าไปที่
ค่ะใช่
Facebook ปอปาตาปีได้เลยเนาะวันนี้ขอบคุณพี่คำแล้วก็แม่ๆด้วยนะคะที่
ค่ะใช่
นำสินค้าชุมชนที่เรียกว่าเอ่ออร่อยด้วย แล้วก็ยังเป็นการกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนนำเสนอภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถชมรายการเรื่องเด็ดตะโลนะคะ ที่จะรวมเรื่องราวเด็ด ๆ มากมายมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบเพลินๆ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติทาง AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ วันนี้เรื่องเด็ดตะโลหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่จันทร์หน้าโนกับพี่คำลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาช็อปปลาส้มกันได้นะคะ ปอปลาตาปี
พบกับความสนุกของนักทดลองรุ่นจิ๋วในรายการหนูทดลอง Little Explorers รายการที่จะพาเด็กๆ ไปทดลองเล่น ทดลองเรียน และทดลองเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝัน ทุกวันอาทิตย์ เก้า โมง ทาง AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่
Amarin Tiwi.